ที่ประชาชนอยู่กับผมขจรศักดิ์ เชาวเจริญรัตน์และแขกรับเชิญของเรานะครับพลเรือเอกชัยสุวรรณภาพ อดีตรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ในเบรกที่แล้วนะครับ ผมได้ค้างไว้ว่าเมื่อ กลุ่มหนึ่งไปรับใช้ทักษิณเมื่อหมด ค่าหมดราคานะครับ อาจจะมีการฆ่าทิ้งกันเลยก็ได้ แต่ผมไม่ได้บอกว่าใครฆ่านะ และผมก็ไม่ได้บอกว่า กล่าวร้ายด้วย แต่แต่หมายถึงว่าณวันหนึ่งนะครับไปทำงานให้ในการชุมนุมของ กลุ่มคนเสื้อแดงที่ราชประสงค์นะครับ ไปดูภาพนี้กันนะครับ ภาพนี้มีการนำมาเผยแพร่ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ นี่เป็นภาพของกาดเสื้อแดง ที่โดนฆ่าตาย นะครับ ในช่วงเหตุการณ์ที่ราชประสงค์นั้นก็ได้กลุ่มคนเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นกาดเรียกว่า แนวหน้ากันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าเมื่อ การชุมนุมได้จบลง ก็มีการไล่ล่าเขาถึงบ้าน แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เอ่อเสียชีวิตในช่วงเวลาเดียวกันด้วยนะครับ ภาพนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นชัดเท่าไหร่นะครับ นี่เป็นภาพที่จะเห็นต่อไปนี้ก็เป็นภาพของครอบครัวของเขา ออกมา ที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้ช่วยได้ไปร่วมกันในการชุมนุม แล้วก็ถือว่าเป็น กาดตัวเป้งเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องของความอาจจะขัดกันเรื่องของการไปรู้มาก การไปเป็นกาดบางครั้งเนี่ยมันมีการได้ ค่าค่าดูแล ในที่ชุมนุมด้วย แล้วก็หักหัวคิวกัน ทีนี้พอไปรู้มากก็เลยต้องมีการเก็บเด็ดหัวทิ้ง นี่คือสิ่งที่บ้านพ่อครอบครัวของเขาได้ออกมาแฉให้ทราบนะครับ ก็เหตุการณ์ถูกอุ้มมายิงทิ้งเนี่ย เกิดขึ้นที่บริเวณสระน้ำขนาดใหญ่กลางสวนของบริษัท เอฟ พี ที ในเส้นทางหมู่บ้าน ตรง ชัยมันนะครับห่างจากถนนสายประจันตคามบ้านโคกขวางประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับก็คือในจังหวัดปราจีนบุรี ก็คือเส้นทั้งตะวันออกนะภาคตะวันออกฉะเชิงเทราปราจีนแถวนี้เนี่ยช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่คนหายครับท่าน นะครับนี่คือความเลือดเย็นที่เกิดขึ้นนะครับและจนถึงบัดนี้ก็พ่อแม่ของเขาก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ ไม่ได้ความยุติธรรม นะครับ อืม
น่าสงสาร
น่าสงสาร เสร็จศึกก็ฆ่าทิ้ง หรือเปล่า
ก็
เอาละครับตอนนี้สายเปิดแล้วนะครับ
ไม่ได้
ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สาม ถึง สี่ ใครที่อยากจะบอกเล่า เก้าสิบ หรือว่าอยากจะ ให้กองทัพประชาชน ได้มีส่วนทำอะไรบ้างนะครับ ก็โทรศัพท์กันเข้ามาได้นะครับหนึ่งในคณะเสนาธิการร่วมกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณก็อยู่ที่นี่แล้วพลเรือเอกชัยสุวรรณภาพครับ ท่านครับเรื่องของการที่ จะต้องมีการแน่นอนว่าอาจจะต้องมีการเป่านกหวีดกัน
ครับ
ถ้ามีการเป่านกหวีดกันจริงๆแล้วเนี่ยโดยปกติแล้วผมได้ยินว่าเต็มออกเต็มออกคราวนี้จะเอาอยัางไง
คราวนี้เราคงไม่ค่อยเหมือนนะฮะเพราะว่าสถานการณ์ณ ครั้งนี้เราได้ปรับ
ครับ
ปรับรูปแบบปรับวิธีการ
ครับ อ่ะตอนนี้ไปฟังเสียงก่อนไปฟังเสียงทางบ้านก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะขอเชิญท่านได้อธิบายต่อขอเชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอกกทมนะครับ
ครับเชิญครับ
ครับว่าท่านนายพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นผมก็ต้องชื่นชมท่านนายพลว่า เรา เราต่อสู้โดย สันติตามรัฐธรรมนูญนะฮะเราไม่มีอาวุธนะฮะเป็นเจ้าชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะครับตามหลักสากลของระบอบประชาธิปไตยก็ถือว่าเราทำถูกตามกฎหมายนะครับก็ถือว่าทำดีแต่ท่านได้พูดถึงเรื่องวิญญาณนะผมเองก็ไม่ค่อย เชื่อมากนักแต่ก็ก็เชื่อบางบางส่วน ในกรณีเขาพูดถึงวันที่แปดนะท่านนายพลอันนี้เราคือคือแบ่งแบ่งปันความคิดกัน แต่จะไม่จำเป็นต้องต้องเชื่อนะเวลาเราเสียแต่ไปเขาบอกว่ามันมีวิญญาณ วิญญาณมืดนะผมเคยคุยกับ พันธมิตรที่เขาเป็นคริสเตียนที่เขาไปร่วมชุมนุมนะ
ครับ
รู้จักเขาบังเอิญเขาบอกว่า ในที่สุดเนี่ยวิญญาณของบริสุทธิ์ของพระเจ้า จะชนะแล้วก็บอกว่า ชายนิรนามเนี่ยที่อาจารย์ไอ้สวเอาเขาดูไว้นะฮะสววรินทร์ หมายถึงคนที่ทำเนี่ยจะไม่รู้ตัวเองแต่จะโดนวิญญาณ ของการการทำลายล้างฝรั่งก็เรียก ซาตานนะคำว่าคัมภีร์ของเขาซาตานเข้ามาเพราะไม่มีใครที่ทำได้อย่างนี้ เอาไม่เอามาหินโหดอะไรได้อย่างนี้นะฮะทำลายล้างแล้วถ้าไม่ได้อำนาจอย่างนี้แล้วเขาบอกว่าในที่สุดเขาจะแพ้เพราะว่าเขาวิ่งเร็วสู้พระเจ้าไม่ได้ผมก็ฟังเขาไปอย่างนั้นนะฮะ คือในประเทศไทยเนี่ยมันมีทั้งพุทธคริสต์อิสลามใช่นะฮะเราก็ฟังเขาแล้วเขาก็ กลุ่มนั้นเขาอธิษฐานกันอยู่เขาบอกว่าแพ้เขาแพ้แล้วเขาจะไม่ได้กลับมาเพราะว่ายิ่งรุนแรง คือเขายิ่งไม่ยอมเขาจะสูญเสียทั้งหมดทั้งตระกูลทั้ง บริวารว่าคือเขาพูดว่า เขาทำให้เราสบายใจเขาบอกเขาแพ้ครับ เขาคงแพ้ไม่นานแบบนี้แล้วก็เหตุการณ์วันที่แปดเขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับพระเจ้านะผมก็ฟังเขาอาจจะไม่ใช่วันที่แปดอาจก่อนหรือหลัง การเกิดนั้นอยู่ที่อ่าอาจจะ คือถ้าโชคดีเนี่ยคือไม่มีการนองเลือดคนไทยเพราะว่าคนไทยเนี่ยจะมีจิตวิญญาณเขาว่าอย่างนี้แล้วเขามีมีเหมือนกับมีอะไรมาดลใจเขาให้ ให้ที่รักกันแล้วก็ เจ้าหน้าที่เรียกว่าทหารตำรวจกลับใจนะครับแล้วก็ สารกล้าหาญมีคนคนช่วยแล้วก็ ช่วยให้ผ่านพ้นไปแล้วก็บอกว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มันเป็น มันเหมือนกับวิญญาณหนึ่งที่ต้องการมันเหมือนพวกบราเธอร์ฮูดนะฮะต้องการแล้วก็มีคน
ครับ
ที่เขาก็พูดแต่ก็ไม่เอ่ยชื่อว่ามีนายทหารที่ร่วมปฏิวัติไปตั้งพรรคการเมืองนะฮะคล้ายๆบราเธอร์ฮูดแต่ผมไม่รู้ว่าความหมายคืออะไรแล้วเขาบอกว่า คนทางนั้นไม่เอาเลยเลือกประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ไม่ใช่พรรคที่ดีเลิศอะไรแต่เขาถูกสอนจากศาสดาเขาเนี่ยให้กตัญญูแผ่นดิน
อืม
แล้วก็ให้มีความรักชาติเขาก็เลยเลือกไว้พรรคนั้นเพราะว่าแต่กลุ่มเก่านั้นมาจาก มาจากพรรคเก่าซึ่งมี กลุ่มที่เรียกว่าวาดาซึ่งเขาเขากลัวในเรื่องว่ามีน้องพี่ชายคนหนึ่งไปแยกดินแดนสมัย ครั้งแรกนะฮะถ้าเรื่องนี้สำคัญมากมันเกี่ยวกับความมั่นคงเขาอยากให้ทหาร เป็นความหวังของประเทศให้ดูแลเรื่องนี้เราอย่ายอมให้มีการแยกดินแดนเด็ดขาดขอบคุณครับให้ท่านในบทวิเคราะห์ด้วยขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ ท่านได้ข่าวใช่ไหม
วิเคราะห์
แปด ตุลาเป็นวันที่ดวงของยิ่งลักษณ์ตกจนต่ำที่สุด และผมไม่ทราบว่า เฮ้ย เป็นวันที่ทุกอย่างจะพลิกเลย ท่านได้ข่าวอย่างนี้ไหมครับ
ผมว่ามาจากเรื่องที่หมอดูได้ดูนะและที่มันดังมากก็มาจากคุณฟองสนาน
พงษ์สนานจามนจันทร์
จามอนจันทร์ท่านท่านเป็นหมอดูและได้เขียนหนังสือได้ข่าวหนังสือนี้ก็
ครับ
หมดไปจากท้องตลาดหาไม่ได้แต่ผมได้อ่านแล้ว
ครับ
ได้อ่านแล้วหนังสือฉบับที่ท่านฟองสนานเขียนกับกับใครคน
เชื่อไม่เชื่อ
ไม่ใช่โดยหลักเราเป็นคนมีปัญญานะฮะหลักโหราศาสตร์เนี่ยก็คือศาสตร์อย่างหนึ่งแล้วก็ฟังหูไว้หูใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็คือหมอดู แต่ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ความจริงที่มันปรากฏเนี่ย สถานการณ์ณขณะนี้มันบีบรัดรัฐบาลเข้าไปทุกที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องไอ้ปัญหา ปากท้องปัญหาภัยพิบัติ แล้วก็ ปัญหาภายในของตัวเองอีกเยอะแยะไปหมดนะมันเล่ากันไม่บัดไม่ไหว
ครับ
ผมว่าเวลานี้ถ้าให้ท่านสังเกตดูหน้านายกรัฐมนตรีหญิงคนนี้นะ เวลานี้ ถ้าพูดอย่างไม่ได้ มีอะไรกันนะหมายความว่าเราไม่ได้มีการ กินแหนงแคลงใจกันนะ
ครับ
หน้าเขาเปลี่ยนแปลงไป
อืม
มองไป
หลายคนบอกว่ากระซิบบอกว่าหน้าดำคล้ำเครียดอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นช่วงนี้
มอง ไม่ ไม่เครียดได้ยังไงล่ะปัญหา
<laughs> แล้วก็บอกว่า
คือ
เคย เคย ผมเคยได้ยินคำ คำหนึ่งบอกว่า ไม่มีใครช่วยฉันเลยในที่ประชุม
จะไปช่วยได้ไงท่านรู้ว่าคือท่านเนี่ยทำงานการเมืองเพียงสี่สิบวัน
ครับ
และท่านก็เป็นนายก
อืม
ท่านต้องรู้ตัวว่าท่านไม่ควรเป็นความสามารถท่านไม่ได้ไม่เหมาะสมท่านอาจจะเก่งเรื่องอื่นแต่เรื่องการเป็นนายกรัฐมนตรีมันสลับซับซ้อนแต่เมื่อท่านโดดเข้ามาแล้วท่านโทษใครไม่ได้
ครับ อืม โทษใครไม่ได้นะโทษต้องโทษตัวเอง
ท่านโทษใครไม่ได้ท่านต้องโทษตัวเองกับโทษพี่ชายของคุณน่ะ
<laughs> อ่ะ เปิดสายครับ สวัสดีครับ เชิญครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับ เชิญครับ
เอ่อขอแสดงความคิดเห็นสั้นๆนะฮะ
ครับ
บอกให้ท่านเสนาธิการว่าเออไอ เวทีสวนลุมเพราะผมนี่ผมก็ไปอาทิตย์ทุกทุกทุกอาทิตย์ผมจะกระบินนะฮะ
ขอบคุณครับ
อยากให้เออไอช่วงที่มีวิวิชาการเนี่ยล่อนมาอยู่ช่วง หลัง เอ่อท่านโพธิรักษ์นะฮะแล้วจากนั้นขึ้นมีดนตรีเพราะว่า มันมีวิชาการน่าฟังดีๆอยู่อย่างเช่นเมื่อกี้ดรเอ่อนรงค์เนี่ยคนมันมันน้อยเกินไปฮะอยากให้พอเสร็จจากไอ้ธรรมะแล้วก็ต่อไปเลยแล้วเสร็จแล้วคือดนตรีนะฮะ
ครับ อื
โอเคขอแสดงความคิดเห็นเท่านี้นะฮะ
ม ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่า
จะนำไปเสนอคณะเขาครับ
จะนำไปเสนอ <laughs> คือถ้าวิชาการดึกไปเดี๋ยวเสียดายของ
ครับ ครับ
นะท่านนี้หมายถึงว่าอย่างนั้น
ครับ
นะครับ เมื่อกี้ท่านมีอะไรค้างอยู่ไหมครับ
เรื่อง
คือถ้าเกิดว่าถ้าแปดตุลานะแปดตอนนี้ก็อีกสิบกว่าวันเองนะท่าน
ก็
เต็มป่ะ เต็มหรือยัง
คืออย่างนี้สถานการณ์ผมบอกแล้วไงผมทำงานตามสถานการณ์ผมเหมือนกับ
<laughs> ครับ
พระเจ้าผมเลียนแบบพระเจ้าตากตอนที่ท่านตีฝ่ากรุงศรีอยุธยาไปถ้ามองเห็นกรุงจะแตกเหมือนเรามองเห็นเนี่ยวันนี้เมืองไทยเนี่ยกำลังจะดำเนินไปสู่รัฐที่ล้มเหลว
ครับ
ในสายตาของพวกผมผมถึงได้บอกระบอบนี้มันแน่ไม่แน่ไม่ไม่ดีแน่ต้องต้องโค่นมัน แล้วผมก็ เลียนแบบพระเจ้าตากก็คือตีฝ่าเมืองออกมาโดยไม่รู้ว่าวันไหนจะได้กลับไป ก็เพราะท่านมาเอาคนมาห้าร้อยคนจะไปตีเมืองกลับได้ยังไงใช่ไหมแต่ก็ไปปรับแผนข้างหน้าอ้าวแต่เมืองนี้สะสมกำลังอะไรเงี้ยเนี่ยผมก็ทำแบบนั้นถ้าใครมาถามผมว่าแล้วจะเอาชนะได้เมื่อไหร่วันที่แปดนี้ไม่ใช่วันเป้าหมายผมหรอกแต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงไม่ใช่วันที่แปด
ครับ อืม ครับ แล้วท่านไม่ฉกฉวยเรื่องดาวบ้างเหรอ <laughs> เรื่อง
ดาวก็เป็นดาวเราต้องดูความพร้อมเราด้วยฮะต้องดูความพร้อมแล้วต้องดูต้องดูว่าเราจะใช้หลักเซอร์ไพรส์กับรัฐบาลเขาได้ไหมเออว่ามันมีจังหวะที่จะต้องเซอร์ไพรส์ไหมอะไรเงี้ย
<laughs> เออหลักเซอร์ไพรส์ อ่า เดี๋ยวก่อนนะครับ ที่ท่านที่ท่านพูดถึงหลักเซอร์ไพรส์หลักเซอร์ไพรส์ก็เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ของการสงครามเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือทำให้เอ่อคือฉวยโอกาสที่ทำให้เขานึกไม่ถึงนะ
เออ ครับ
เพราะฉะนั้นในสถานการณ์ณขนาดนี้ผมว่า มันจะเคลื่อนไหวไปตามสถานการณ์เองอย่าเราอย่าไปกังวลเลยมันนะแต่เดี๋ยวแต่อีกนิดนึงสิ่งที่ผมเป็นห่วงนะเป็นห่วงก็คือว่าจะตัดสินคดีเขาพระวิหาร
ครับ อ่ะเปิดไซส์ ครับ
แล้วรัฐบาลชุดนี้ยังไม่ทำอะไรที่มันมีความชัดเจนจนถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย
อืม
อันนี้ถึงผมเป็นห่วง
ครับ
ครับ
อ่ะเชิญครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีสองท่านนะครับ
ครับขอโทษด้วยนะครับ
สวัสดีท่านนายพลนะครับ
เชิญครับ
ผมก็เป็นห่วงกันนะ เรื่องคดีเขาพระวิหารเนี่ยครับ
ครับ
ก็อยากฝากท่านด้วยนะครับหนึ่งก็เรื่อง ปากท้องประชาชน เพราะตอนนี้ก็มีกระแสที่ต้องการมี สภาประชาชนนะผมก็เห็นด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งบ้านเมืองเนี่ยมันก็ดีแล้วรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายที่ที่ดีอยู่แล้ว แต่ที่ทุกวันมันเสียหายว่าคนไม่ทำหน้าที่
อืม
อันนี้ถ้าเราได้ได้จัดการบ้านเมืองเนี่ยนะฮะในในในภาคของประชาชนเนี่ยในรูปแบบของ สภาประชาชนเนี่ยเราต้องยึดรัฐธรรมนูญไว้เป็นหลัก คู่กับปากท้องประชาชนความยุติธรรมกับประชาชน เรื่องปตทต้องจัดการก่อนเพราะเป็นเป็นกระสุนของประชาชน ซึ่งเป็นกระสุนที่บริสุทธิ์เลยเป็นเสบียงที่บริสุทธิ์ที่สุด เราต้องเอามาเข้ากับประชาชนแล้วปัญหาอื่นแก้คงไม่มีปัญหาให้ประชาชนกินอิ่มนอนหลับ มีความปลอดภัยก่อน แล้วก็กฎหมายรัฐธรรมนูญก็ต้องศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่า มันเป็นกฎหมายสูงสุด อันนี้ผมก็ยังสงสัยนะกฎหมายทหารเนี่ยรัฐธรรมนูญทหารเนี่ย ก็ต้องให้บีบให้ทหารฟังกันว่า เออรัฐธรรมนูญเนี่ยสูงสุดเรื่องแผ่นดินเนี่ยมันเรื่องใหญ่ ไอ้กฎหมายที่เขมรจะสองพันจะเสียดินแดนเนี่ยผมว่าอยากการนี้ต้องถือปฏิบัติ เหมือนกันหมดอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนว่าทหาร ไปศึกษาเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญของของทหารหรือเปล่าที่ศาลทหารอะไรเงี้ยท่านก็ต้องรู้เหมือนกันผมว่า ว่าเรื่องดินแดนเรื่องอะไรเนี่ยผมไม่นะประชาชนเนี่ยอย่างท่านในพลท่านก็อึดอัดนะถ้าถ้าศาลโลกตัดสินมาแล้วที่เราไม่ต้องไปเข้าศาลโลกก็ได้อย่างเงี้ยก็ดันไปเข้าเงี้ยมันก็สร้างความอึดให้ประชาชนนั้นผมคิดว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยดีอยู่แล้วแต่คนปฏิบัติหน้าที่เนี่ยไม่ปฏิบัติหน้าที่จริงๆมันมันละเลยกันดังนั้นผมคิดว่าหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยคนที่ละเว้นเนี่ยจะต้องจัดการ แบบถ้ามีโอกาสที่ประชาชนก็ไปจัดการเนี่ยต้องถือเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันซึ่งอภัยโทษไม่ได้พวกนี้ เพราะมันทำให้บ้านเมืองสับสน ก็อย่างประกาศเป็นขี้ข้านักการเมืองอย่างเงี้ยข้าราชการอย่างเงี้ยผมก็ไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ยมันมันเป็นไปไม่ได้ถ้าอย่างอำนาจของศาลอย่างเงี้ย ไม่ไปแจ้งความศาลไปจับศาลไปไม่เคารพศาลไม่อะไรเงี้ยผมว่ามันไปใหญ่แล้วไอ้คนมีหน้าที่ไปทำไอ้ดีไอก็ดันไปแจ้งรับแจ้ง ไปเจอฟ้องจับศาลอย่างเงี้ย ผมว่ามันการกระทำที่รุกกับอำนาจอะ
ครับ อืม
โดยไม่คำนึงถึงกฎหมายบ้านเมืองเลยนักการเมืองจะแห่ลงมติวาระศาลเงี้ยซึ่งศาลเนี่ยเป็นพระราชอำนาจอย่างเงี้ย
ครับ
ทำแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายแล้วทหารก็บอกว่าจะรักษากฎหมายให้บ้านเมืองไปตามกฎหมายขนาดพระราชอำนาจ รับเรื่องไว้มันยังไม่ยอมอะไรเงี้ย ผมประชาชนก็อึดอัดอย่างเงี้ยผมถึงเห็นด้วยกับภาพที่ว่าต้องมี สภาประชาชนเด็ดขาดออกมาเลย
ครับ
แล้วต้องโทษต้องหนักแล้วต้องเอาจริงจังเลยพร้อมกับปากท้องประชาชนนะฮะกับประชาชนต้องกินดีอยู่ดีมีความปลอดภัยตามอัตภาพของเขาอ่ะผมคิดว่าคนไทยรับได้ตัวนี้การศึกษาต้องทัดเทียมกัน ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับเออท่านอยากจะถาม
ครับ